คุณเคยเจอปัญหาเดียวกับผมไหมครับ เวลาที่เราไปเจอญาติผู้ใหญ่ หรือเจอคนที่เขาแบบสูงอายุ แล้วเขาก็มาให้คำแนะนำเราว่าเราเนี่ยอายุยังน้อย เวลามีเงินมาเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปกินไปใช้หมดนะ หัดซื้อทองเก็บเอาไว้บ้าง ราคาทองมันมีแต่ขึ้น ผมเนี่ยได้ยินคำนี้บ่อยมากๆเลย จนมีวันหนึ่งเนี่ยผมเริ่มรู้สึกทนไม่ไหวแล้วเพราะผมได้ยินบ่อยจนผมแบบอยากกวนบ้าง ผมก็เลยถามคุณป้านะครับที่เขาถามผมมาเนี่ยพอคุณป้าพูดว่าเออลูกเอ้ยซื้อทองเก็บไว้บ้างนะลูกนะ มันเป็นทรัพย์สินนะ ผมก็เลยถามกลับไปเลยนะครับว่าเออแล้วไม่ทราบว่าคุณป้าเนี่ยตอนนี้เก็บทองไว้กี่บาทครับ ป้าตอบกลับมาอย่างเร็วเลยครับเฮ้ยไม่มีเลยสักบาท เอ้า ตัวเองก็ไม่เก็บแล้วมาแนะนำให้คนอื่นเก็บ คือผมเนี่ยเคยซื้อทองเพื่อเก็งกำไรอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ซื้อทองเส้นหนึ่งสลึงให้กับมาดามแพมเนี่ย ผมเข้าใจนะครับว่าการซื้อทองเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินที่มันมีโอกาสที่ราคามันจะเพิ่มขึ้นในอนาคต แต่ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปในอดีตแล้วเราจะค้นพบว่าการซื้อทองเนี่ยมันไม่ใช่ทรัพย์สินที่มีอัตราราคาเติบโตสูงที่สุด เพราะทรัพย์สินที่มีอัตราเติบโตแบบก้าวกระโดดที่สุดเท่าที่ผมเห็นภายในระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์ครับ ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยตอนราคาประมาณ 20,000 กว่าบาท ปัจจุบันนี้เหรียญละ 2 ล้านบาทนะครับ มันโตแบบก้าวกระโดดชนิดที่ว่าทั้งหุ้นและทั้งทองเนี่ยได้แต่มองตาปิบๆเลยครับรองลงมาก็คือหุ้น หุ้นกับทองเนี่ยต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับ หุ้นเวลาที่เราซื้อแล้วเนี่ยมันยังมีปันผล ราคาขึ้นราคาลงตราบใดที่บริษัทยังมีกำไรนะครับ มันก็ปันผลมาให้เราใช่ไหมแต่ทองคือไม่มีเลย วางอยู่เฉยๆ และนอกจากวางอยู่เฉยๆแล้ว เราจะต้องพยายามดูแลรักษามันอย่างดีด้วยครับ รุ่นพี่ของผมที่ผมรู้จักเนี่ยก็คือเชื่อคำโบราณครับว่าซื้อทองมาเก็บเอาไว้เพื่อหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยหากเราแบบมีความต้องการใช้เงินแล้วเราไม่มีเงินแล้วก็เอาทองไปขายอย่างน้อยมันก็ต้องกำไรแน่ๆ มีอยู่วันหนึ่งครับเขามีปัญหาเรื่องการเงินจริงๆ แล้วเขาก็เอาทองไปขายปรากฏว่าทองแท้ที่เคยซื้อมากลายเป็นทองปลอมเฉยเลย โดนลูกตัวเองเนี่ยนะครับแอบเอาทองปลอมเนี่ยมาสลับกับทองแท้แล้วเอาไปขายนะครับการซื้อทองเก็บไว้เนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ เพราะนอกจากเราจะต้องมีเงินก้อนแล้วนะครับเราก็ต้องมีเงินเย็น แล้วก็ต้องมีสถานที่ที่เก็บทองนะครับซึ่งมันจะต้องเป็นสถานที่ที่เป็นความลับ หรือเป็นที่ที่ไม่ใช่ใครเนี่ยก็สามารถเข้ามาหยิบได้ คนที่เขาเล่นทองแบบเป็นหลายร้อยบาทจริงๆเนี่ยนะครับเขาถึงขั้นต้องเช่าตู้เซฟธนาคารเก็บเอาไว้เลย มันมีความยากของมันอยู่นะครับในการดูแลรักษา มันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยซื้อทองมาเก็บไว้สิอนาคตมันมีแต่ขึ้นแต่ขึ้น การเก็บทองก็อาจจะยากขึ้นมาหน่อย แต่ตอนที่ยากที่สุดก็คือตอนขายทองเพื่อเอาเงินออกมาใช้ต่างหาก เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ราคาทองปัจจุบันเนี้ยมันเป็นราคาที่คุ้มค่าพอจะขายหรือยังไม่ใช่ว่าขายปีนี้ปีหน้าขึ้นไปอีก 5,000 แล้วมานั่งตบตีหัวตัวเองว่าโอ๊ยฉันไม่น่ารีบขายเลยน่าจะเก็บไว้นะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีทอง แต่ว่าคุณมองซ้ายมองขวาแล้วคุณก็รู้สึกว่าโอ้โหหนึ่งทองราคามันแพงมากสองซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงสามพอซื้อมาแล้วเก็บไว้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขายเอาเงินออกมาเมื่อไหร่ดีถึงจะได้กำไรสูงสุด ผมขอแนะนำนี่เลยครับนี่ทองปลอม 99.99% อีก 0.01% เว้นพื้นที่ว่างให้มโนว่าเป็นของแท้ ซื้อจากผมไปแล้วเจอของแท้ ผมยินดีซื้อคืน 100% แบบไม่มีเงื่อนไขเลยครับ ซื้อในราคาที่ขายนะ ทองปลอมเส้นนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าใส่แล้วจะลอกจะดำเพราะว่าใส่ไปนานๆเดี๋ยวมันก็ลอกก็ดำแน่ๆครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะขายแพงกว่าราคาตลาดเพราะผมขายแพงกว่าราคาตลาดแน่นอน ถ้าคุณอยากได้ของถูกไปร้านฮันนาสำเพ็งครับ เส้นนี้เนี่ยไม่เกิน 200 นะครับน่าจะ100กว่าบาทด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดซื้อกับผมและอยากให้ผมส่งตรงให้ถึงบ้านราคา 299 บาทเท่านั้นครับ ราคาเท่ากับเส้นใหญ่ที่ผมเคยขายทำไมถึงตั้งราคาเท่ากันล่ะครับขายของไม่มีกำไรจะขายทำไมอะครับเหนื่อยเปล่า ใส่แล้วป้าข้างบ้านอาจจะสงสัยว่าทองปลอมทองแท้ ใช้วิธีการตอบแบบเดียวกับบอสในรายการโหนกระแสเลยครับเออผมไม่เข้าใจคำถามครับอ๋อพี่คิดว่าเป็นเช่นนั้นเหรอครับอ๋อเหรอครับ อันนี้ผมไม่ทราบมาก่อนเลยครับ ให้คนถามเนี่ยเขาไปตีความแบบงงๆเอาเอง 299 บาทนะครับไม่ต้องกลัวครับว่าโจรจะมากระชากเพราะกระชากยังไงก็หลุดติดมือโจรไปอย่างแน่นอนครับ อยากได้ทัก inbox มาเลยนะครับ 299 บาทเท่านั้น